ยายก็บอกว่านี่ฝนนี่พี่เอสเป็นผู้กำกับหนังเขามาเอาหน้ามาใกล้เลยหนูอยากเล่นหนังหนัง สัตว์เจอครั้งแรกไอ้เหี้ย ประทับใจว่ะ คนอย่างนี้แหละจะไปปฏิบัติธรรม
ในระหว่างปฏิบัติธรรมก็แอบหนีออกไปเที่ยวข้างนอก
เออ เออเที่ยวผับแล้วใส่ชุดขาวไป
ไอ้เหี้ยฮิปฮอปสัตว์อะใส่ชุดขาวล้วนไอ้เหี้ยฮิปฮอป
อันนี้เดี๋ยวคุยเสร็จมีรูปมอบให้
ตอนนี้ เต้นผม
นั่งนั่งสเก็ตอยู่
ไอ้สัส ไอ้นี่กูไม่น่ามาอะไรกันเนี่ย
เอาละฮะตอนนี้เราอยู่ในรายการ
ปั้นมันอยู่
วันนี้เบาๆนะฮะ
ปั้นมันพิธีกรครับผมครับพูดเลยหล่อดำเลยดำเลย
ก็วันนี้เรามีแขกเรามีแขกรับเชิญพิเศษมากๆฮะ
ครับจริงๆวันนี้ไม่ได้มี
ครับ
คิวว่าจะถ่ายรายการวันนี้
เออวันนี้เป็นวันพักผ่อนของ
เออ
เป็นวันพักเป็นวันพักของผมแต่ว่า
เฟย
เวลามึงพักอะมึงทำอะไรกินเหล้ากับเพื่อน
ถือว่าเป็นการพักผ่อนอย่างหนึ่งอันนี้ไม่ใช่เหล้าครับ
อ๋อ อ๋อไม่ใช่ใช่ไหมฮะอ๋อโทษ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 
ไม่ใช่ครับอันนี้คือเป็นน้ำสนุกน้ำสนุกอ่ะไปก่อนคืนนี้เบาๆครับ
คืนนี้เบาๆครับ
นี่อ้าวสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับไม่เป็นไรไม่ต้องสนใจพี่ไม่ต้องสนใจพี่เคยเห็นเวลาประชุมกันแล้วมีคนจด
อ่าใช่ใช่
เนื้อหาประชุมนี่เราวันนี้
อ๋อจะมันจดเป็นรูปเดี๋ยวก่อนนะคืออันนี้ไม่เกี่ยวกับเราเลย
ไม่เกี่ยวเลย
ไม่เกี่ยวเลย
อ่ะยินดีต้อนรับครับ ผู้กำกับลำดับท้ายๆของไทยละ <laughs> ลำดับต้นๆของไทยครับพี่เอสคมกฤษติวิมลครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ รายการนี้มันมีจริงใช่ไหมคือคือพอถ่ายไปแล้วไป on air จริงๆอ๋อนึกว่าทำมาเล่นๆได้
อ๋อจริงๆอ๋อจริงอ๋อจริงอ๋อจริง อย่าไม่เพิ่งเข้าเรื่องหนังได้ไหม
เออ
ได้
ขึ้นเรื่องอื่นก่อนดีกว่า
ใช่
ได้
เอามึงกับพี่เอสรู้จักกันได้ไงก่อน
พี่เอสเป็นรุ่นพี่ที่นิเทศศาสตร์
อืม
จุฬาซึ่งเรารู้จักกันจากการทำงานคณะมาพี่
ทำ เอ็ม วี ให้กับคณะงานคืนสู่เหย้าต้องไปถ่ายพี่พี่ขวัญ
พี่สู่ขวัญที่ฟาร์มโชคชัย
เราไปถ่ายที่โคราชอ่ะที่ฟาร์มโชคชัยที่ที่ปากช่องอ่ะมันไกลเราควรจะค้าง
อืม
โคตรหาเรื่อง
ก็
ก็ค้างงาน
ไปค้างก่อนนะค้างก่อนแล้วอีกวันรุ่งขึ้นค่อยสัมภาษณ์พี่พี่สุขวัญ
อ๋อ
แล้ววันรุ่งขึ้นที่ไปสัมภาษณ์พี่ขวัญอ่ะ พี่ขวัญได้กลิ่นเหล้ากันพวกเรา <laughs> คือไปค้างแล้วตอนเช้าไปสัมภาษณ์กูว่าวัวเมาอ่ะ วัวแม่งกำลังแบบเอ้ยเดินเซแบบโอ้โหกิน
คนกินนมวัวอื้อมิ้วอ่ะเมาอ่ะ
เมา
แต่กูแต่กูจำไม่ได้กูเจอพี่ตอนไหน
คือ เฟยเนี่ยเข้ามาในฐานะของ รุ่นน้องที่เป็นดาราแต่ตอนแรกไม่รู้เป็นดาราอะไรคิดว่าคงเป็นแบบพวกตัวร้ายตามพวกทีมสตันอะ
แล้วก็คือรู้จักกันมาก็คือส่วนมากเอาจริงป่ะเจอพี่เอสก็คือตามวงเล่า
ใช่ใช่ใช่
ทำงานอ่ะ กูไม่เคยเล่นกับพี่เอสเลยแต่การเคยเล่นกับของพี่
เคยเล่น
ตอนนั้นทำทำแนนโนะอยู่ cast นักแสดง cast cast ไปแล้วมันมีตัวละครตัวหนึ่งเหี้ยสุดในเรื่องเลยคือเหี้ยล้วนเลยอ่ะหันไปเห็นน้อง
อืม มึงฆ่าพ่อแม่เขาอ่ะ เหี้ยมากอ่ะ
หันไปเห็นน้องฝึกงานคนนี้ไอ้เหี้ย ไอ้การแม่งน่าจะเล่นได้ว่ะลุกไม่แรงก็เลยบอกไอ้การมึงมาย้อมผมอะ วัน
นี่เอาเป็นทรงนี้เลย
ตรงนี้เลยอย่างนี้เลยอย่างนี้เลย
เออ วันรุ่งขึ้นไปย้อมผมเองเลยทำเองแบบดีมาก
อืม
ผ่านฝึกงานแน่นอน
<laughs>
แล้วโอ้แล้วไปเล่นเล่นอย่างดี
เออมันเป็นคนเล่นดีมันเป็นคนเล่นดีแปลว่าพี่สามารถพูดได้ว่าพี่คือคนที่ปั้นการเข้าสู่วงการการแสดง
แบบเกิดเลยอะแบบเออ ใช่
ใช่ถูกต้อง
เข้าเรื่องการกำกับบ้างดีกว่า
อืม
พี่เอางี้ดีกว่าผมขอย้อนไปในตอนที่เริ่มทำแฟนฉันเนี่ยกี่ปีแล้ว
อืม
เพิ่งครบรอบเท่าไหร่ยี่สิบปี
ยี่สิบปียี่สิบปี
ยี่สิบปี
ท้ายปีสี่หกนี่กูปั้นไอ้แน็กไอ้แจ็คขึ้นมานะ
อ่าแน็กชาล
โฟีกัส
โฟกัสแจ็คแฟนฉัน
โฟกัส ซึ่งสามคนนี้กูภูมิใจมากนะไม่
อ่า
อืม
ธรรมดาสักคน
อ่า
ทำไมอ่ะ
เรียกว่าประหลาด
ไม่ปกติสักคน
เออแบบเออดีว่ะแบบเราสร้างสรรค์บุคคลพวกนี้ขึ้นมาให้กับวง
แล้วพี่แจ็คตอนเด็กเป็นไง
แจ็คเฮ้ยแจ็คมึงเป็นพี่มึงเหรอ
พี่แจ็คเป็นดิ
เดี๋ยวนี้เวลาแบบไปทำงานแล้วมีใครเรียกไอ้แจ็คว่าพี่แจ็คอะกูไม่ไม่คุ้นเลยอะ
อ่า
คือมึงเป็นพี่คน
เขาแต่งงานแล้วนะเออ
มีลูกแล้วด้วย เอ่ออันแรกเลยที่แจ็คได้เล่นได้เข้าวงการอ่ะคือคือพี่บอลเขากินข้าวอยู่ข้างหน้าบ้านที่สระบุรีแล้วจะทำหนังสั้นไอ้แจ็คเดินผ่านมาไอ้แจ็คอายุประมาณสักหกขวบไอ้บอลก็เงยหน้ามองมองว่าแบบเอ้ยไอ้นี่มันบุคลิกดีมันตลกดีน่าไปเล่นนู่นเล่นนี่อะไรเงี้ย
เออเออเออ
ไม่ตอบมาว่ามองอะไรแว่น
เยี่ยหกขวบ
คนจะไรไง น่าจะน่าจะไม่เกินแปดขวบอ่ะ เพราะว่าเอามาเล่นหนังก็เอามาเล่นหนังสั้นแปดขวบก็คือพอแจ็คปุ๊บแล้วมาทำแฟนฉันก็จะเอาแจ็คมาเล่นเหมือนเดิม
<laughs>
อืม
เออจนบัดเนี้ยเติบโตมาในวงการได้ถึงบัดเนี้ย
อืม อืมแฟนฉันข้ามาเพื่อนสนิท
เพื่อนสนิท
อืม
ก็คือพี่ซันนี่
อืม
อ่า
ซึ่งเรื่องนั้นน่ะไข่ย้อยมอชอทุกอย่างมันคือมูดมันได้ไปหมดเลย
เออ
มันมาจากหนังสือจริงๆแล้วชื่อหนังสือกล่องไปรษณีย์สีแดง
อ๋อจริงเหรอเพิ่งเคยรู้
นะหนังสือแต่มันเป็นสารคดีท่องเที่ยว
อะเหรอ
ประหลาดไหมคืออย่างนี้ตอนคือจริงๆเราเป็นคนอ่านหนังสืออยู่แล้วแล้วก็พวกไอ้ต้นไอ้บอลอะไรพวกเนี้ยเวลาใครมีหนังสือดีก็จะมาเล่ากันนะ
อืม
เราก็อ่านอ่านรถโรยต้นจะไปกินเหล้ากันนี่แหละไปถึงร้านปุ๊บก็ให้เพื่อนนั่งไปไปนั่งอ่านต่อในห้องน้
จริงปะเนี่ย
นี่
ำ <laughs> จนจบอ่ะแต่มันไม่มันไม่หนา
อืม
แล้วก็ชอบมากเลยจนกระทั่งพอทำแฟนฉันเสร็จปุ๊บ ก็บอกพี่เก้งเลย
แล้วก็มาจากเนี้ยแล้วก็ไปพี่ก็ไปคุยบทกับพี่เก้ง
อ่าก็บอกว่าชอบเรื่องนี้
อ่า
แล้วก็ไปให้เพื่อนเขียนบท
อ่ะแล้วก็หลังจากเรื่องนั้นก็ประสบความสำเร็จเฮ้ยพี่สร้างคนเยอะ
เออ
เยอะมาก
เหมือนกันว่า
อืม
คือดึงเอาจากคนที่ไม่ใช่ดารา
อืม
แล้วเอานำขึ้นมาเพื่อเพื่อเอามาโลดแล่นในวงการบันเทิงแล้วก็ยังเป็นคนที่มีคุณภาพถึงทุกวันนี้ไม่นับพี่แจ็คนะเออ
เออ ใช่
เมื่อก่อนมันอ้วนมันอ้วนกว่าในหนังสิบโลอ่ะ
โห
อ๋อ
เออแล้วก็พอแคสได้ปุ๊บบอกว่าหนึ่งเดือนก่อนเปิดกล้องเนี่ย ลดน้ำหนักให้ได้สิบโลแล้วก็จ้างนักโภชนาการมาแล้วตอนไปออกกองอ่ะกูแบบด้วยสปิริตไงไอ้ชายเดี๋ยวกูกินเหมือนมึงเลย
อืม <laughs>
กินได้มื้อเดียวไม่เอาแล้ว
ไอ้เหี้ย
<laughs> มื้อต่อมื้อมื้อต่อไปแกงเขียวหวาน
สปิริต
สิบโลภายในเดือนเดียวอ่ะ
แต่เขาไม่เคยการแสดงมาก่อนว่าพี่ซันอ่ะ
ไม่เคย
คือเขาก็เป็นแบบเป็นแบบเป็นคนที่มีพรสวรรค์
ผู้ชายคนหนึ่ง
ใช่
คนหนึ่ง
เราก็คิดว่ามันเป็นคนเฮฮาไม่ไม่กลัวกล้องสามารถอะไรก็ได้อะไรเงี้ยแล้วก็มีสายลับต่อด้วย
อ่า
อ่าแล้วก็สายลับ
สายลับในสายลับเนี่ยแบบไอ้ซันมันบอกว่าไม่เล่นหนังแล้วแบบไม่ชอบอะไรเงี้ยเออติดก็เลยบอกว่าเนี่ยกูอ่านบทแล้วกูนึกถึงมึงเลยมึงเอาไปอ่านดูก็เล่น
ติดเหรอ
อืม
ปัจจุบันนี้ยังเล่นอยู่เลยไม่เห็นมันจะ
อืม <laughs> ไม่เห็นไม่ชอบเล่นตรงไหนแล้วก็ได้รางวัลมาเรื่อยๆนะ
เออ เออ
เออ
ซึ่งสายลับอันนั้นคือพี่ปั้นพี่ปิง ใช่ป่ะ
<laughs> แก๊งแก๊งทวงหนี้ใช่แก๊งทวงหนี้
เออแก๊งเฮียหมา
ใช่แล้วก็ไอ้พีคไง
อ่า
อ่าพี่พีคภัทรศยา
อ่า คือปั้นไอ้พีคให้เป็นดาราเนี่ย ไม่ได้ภูมิใจมากแต่ปั้นให้เป็นนักร้องเนี่ยภูมิใจมาก
คือจากเรื่องนั้นเหรอ
เลี้ยงปิดกล้องขึ้นไปร้องเพลงร้องเพลงแล้วเสียงเพี้ยนมากเฮีย โปส่งร้องเพลงเนี้ยโปส่งใครมารักกันที่บอกพีคสุดยอดแล้วมันก็ร้องร้องแบบแล้วทุกคนในงานก็บอกว่าเมื่อไหร่มึงจะลงมาสักทีอะไรเงี้ย
เพราะเขาชอบไง
เขาชอบคือเห็นเขาร้องเพลงอ่ะถึงแม้มันจะเพี้ยนนะแต่ความสุขอ่ะมันมันรู้สึกได้
เออเออแววตาเขา
เออ
มันรู้สึกได้
มัน
เออจนว่าทุกวันนี้เขามีซิงเกิลเป็นของตัวเองแล้วอ่ะ
แล้วก็ ใช่สามซิงเกิลแล้วปั้นไอ้พีคมาเรื่อยเวลามีงานเลี้ยงปิดกล้องหรือว่างานต่างกันปั้นไปเรื่อย
เชิญมาร้อง
จะให้เขาขึ้น
อ่าขึ้นไปร้องขึ้นไปร้องแล้วเจอคู่หู
ใคร
เบลเขมิศลา
โอ้พอกัน
<laughs> ไอ้ยี่สุดตีนเวลาร้องคู่กันนี่แบบสุดสุดยอดอ่ะ
พอกัน แล้วก็จะมีพีคฝ่ายชายไง
ใคร
มาร์ชจุฑาวุฒิ
ใช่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 
อันนั้นก็พังเหมือนกันพอกัน
วันนั้นไปงานวันเกิดผู้บริหารท่านหนึ่ง พีคขึ้นไปร้องเพลงบอกว่าพีค ระดับเราเนี่ยเราอย่าร้องคนเดียวเลยก็เลยเชิญเนมแกสโนวาขึ้นไปร้องคู่
โอ้โห
เนมชอบมาก
<laughs>
<laughs> เนมชอบพีคมาก
ไอ้เหี้ย ย้ายมาซันนี่
อ่า
อืมเอนุ่น
ซันนี่ อ่ะพี่นุ่นพี่นุ่นก็เรื่องแรกเหรอ
ใช่
โห
พี่นุ่นโอ้โห
เริ่มเรื่องแรก
เอานึกว่าพี่นุ่นเล่นมาก่อน
แล้วตอนนี้พี่นุ่นเขาคือแบบสุดๆนะ
อืม
พี่นุ่นคือปรมาจารย์ด้านการแสดงเลยแล้วผมชอบพี่นุ่นมากโหสุดยอดเลยตอนนั้นอ่ะแต่ระหว่างทางพี่ก็ยังกำกับแนโน
เออ
ใช่
คือซีรีส์ไม่นับ
เออซีรีส์
ซีรีส์เพียบเลยโฆษณาเพียบเลย
เออโฆษณาสิเพราะไม่งั้นก็คงไม่ได้มีเงินล่ะ
เออ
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 <laughs> ละครก็เคยทำละครช่อง
แล้วก็สุดท้ายผ่านมาสิบเจ็ดปี
อืม
อ่ะขอบคุณวันนี้นะครับ
อืม ครับ
ก็
ทูทูขอบคุณคนดูหน่อย
<laughs> ยัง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 ผ่านมาสิบเจ็ดปี
อืม
ล่าสุด อนงค์
อ่า
ถึงจะชอบหลอก แต่ก็รักนะจ๊ะ ติดอยู่อย่างเดียว อยากโดนตัวกันบ้างอะ
จุดเริ่มต้นของไอเดียอนงค์มาจากไหน
พี่เขียนบทมันนานมากเหมือน
อนงเนี่ยเริ่มต้นปีหกสอง
โห
โห
อืมกูจะเขียนบทจริงๆไม่มีมีเงินอ่ะละครติดต่อมาเล่นละครอ่ะบทไม่ได้ทำ
เดี๋ยววางไว้ก่อน
ก็เลย
เออ
ก็คือมันจะเหมือนโครงการรัฐบาลที่พอเปลี่ยนรัฐบาลแม่งจะชะงักใช่ป่ะ
<laughs> ใช่ใช่ใช่
ชะงักอ่ะกลับมาทำไอ้เหี้ยเปลี่ยนอีกแล้ว
ใช่ ใช่ช่วงหลังเนี้ยเราทำบริษัทจังก้าพอมาเสนอปุ๊บแล้วเขาก็ชอบปุ๊บสิบนาทีได้ทำเลย
โอ้
เออ
คืออะไรที่มันจะได้ทำเนี่ยมันจะง่ายมากๆเนาะมันจะ
เออ
อืม
เร็วมากๆมันไม่ต้องรอมันไม่ต้องพยายามนะ
อืม อืม
บทจะมันจะได้มันจะได้มา
เขาเห็นว่าเรื่องนี้มันมี marketing แบบนี้มันมีหน้าหนังแบบนี้เขาก็อนุมัติ
อืมอนงมาจากไหนวะ
พิมพ์ขั้น ก็ไม่รู้จะชื่ออะไรแหละแต่ว่ามันเป็นนางเอกหนังนะนางเอกของเรื่องนี้ก็ชื่ออนง
อ่า
อนงเนี่ยก็คือพิมพ์ไปเขาต้องเป็น ผู้หญิงในรัชกาลที่หก แล้วชื่อโบราณหน่อย
อ๋อชื่อต้องเชยหน่อย
อ่า
อ่าชื่อโบราณหน่อย ถ้าสมมุติว่าพิมพ์ชื่ออื่นตอนแรกอะหนังเรื่องนี้อาจจะชื่อประภัย
โอ้ประภัยแก่เกินไม่ไหวแต่ชื่อนงไปฟังตอนแรกไปก็งงนะพุ่งตรง
เออ
คือพออ่านว่าพอมีคนว่าชื่อหนังว่าอนงหนังอะไรวะหนังชื่ออนงเนี่ยหรอวะ
เออ
คือถ้าพี่พูดถึง
พีเรียดหรือเปล่า
พี่พูดถึงสายลับจับบ้านเล็กอ๋อบอกเพื่อน
อ่าใช่
อ่า
สนิทบอก
เออ
อ่า
อนงไม่บอก
มันมีอีกชื่อหนึ่งที่เคยคิดกันไว้รักกุ๊กกิ๊กหัวใจกุ๊กกู
<laughs>
เอาปะล่ะ
เอานง <laughs> เอาอนงดีกว่าไม่บูอนงดีกว่า
มันเลยมันมันเลยต้องมีไมบูต่อไง
เออ อ่าเพื่อบอกอนงไมบูอ่า
อ่า อ่า ไมบูอ่า ไมบูเนี่ยไมบูก็แปลว่าที่รัก
บู
แต่บูแปลว่าหลอกผีอ่า
บูเงี้ยอา
มัน่มีสองความหมายเอ๊ะชื่อนี้ดีไหมก็ไป search ดู ปรากฏว่าแปลว่าผู้หญิงแล้วก็แปลว่าผู้ไม่มีตัวตนด้วย
อ
ว้า
เออืมันก็เลยดูเท่ขึ้นมาทันที
ม อ๋อเออเออเออมีความหมาย
พอทีมเขียนบทมีแต่ผู้ชายมัน แล้วเราเขียนมุมผู้หญิงยังไง
เออก็น่าสนใจนะไม่ได้คิดอ่ะคิดว่าทำงานถึงจะฮากันแหละ
อ่า
มันจะฮามันจะน่ารักอะไรเงี้ยแล้วเป็นเออจริงๆแล้วหนังเป็นมุมผู้ชาย
แต่ว่าแต่ว่า แต่ว่าด้วยความน่ารักอะมันเป็นด้วยตัวไอโบมันเองด้วยหรือเปล่า
คือบุคลิกภาพหรือว่าทัศนคติของเขา หรือว่าการการกระทำตัวการแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นเงี้ยเราระวางไว้แล้วว่าเป็นอย่าง
อืม
อ่า
นี้แต่ว่าเราต้องหาคนที่น่ารักเท่านี้ให้ได้
มาสวมอืม
อืม
เออ
อ่ะพอพูดถึงหาคนมาสวม
อืม
แคสอืม
อืม
casting เลือกยังไงสองคน
อืม จีเนี่ยเคยเจอมันครั้งแรกที่หับมันไป cast
อืม
นานแล้วเป็นสิบปีแล้วจะทำปุ๊บก็เลยเรียกจีมา cast แล้วเผอิญว่าจีตอนนี้เขาสังกัดเขาอยู่
อืม
Workpoint พอดี
อ
ก็จะง่ายในกา
อ๋
ืม
รติดต่อ
อ
อย่างโบอย่างเงี้ยเราต้องการคนที่น่ารักมากๆอ่ะแล้วไปเจอโบเนี่ยสัมภาษณ์กับนักข่าวอ่ะสัมภาษณ์แล้วพูดจาไม่กลัวนักข่าวเลยแล้วก็เล่นกับนักข่าวพูดจา
อืม
อืม
อืมอืมอืม
แบบไป
อืม
ยังเป็นคนไม่กลัวคน
เฮ้ยคนนี้มันน่ารักว่ะก็เลย
ก็เลยดึงมาเล่น
เรียกมาคุยตอนแรกก็ไม่รู้ว่ากูเป็นผู้กำกับหนังเรื่องอะไรเลย
อืม
อืม
แต่รู้ว่าเป็นนักแสดง
เคยเห็น
เป็นเป็นนักแสดงที่แบบอ๋อเขาคงอยากกำกับบ้างเขาเลยมาเล่นอะไร เขาเลยมา
<laughs>
เขาเลยเขียนบทคือแบบอ้าวมึงไม่รู้จักกูเลยเหรอโบไม่ไม่รู้จักพี่เลยส่วนใหญ่เราจะวัดจากเซนส์เราอะเพราะเราอยู่กับบทมานานเงี้ยเรา
อืม
อ่า
อืม
อยู่กับบทมาแบบสี่ห้าปีเงี้ยเราเรา
อ่า
อืม
รู้จักตัวละครเราดีว่าตัวละครตัวนี้มันเหมาะกับใคร
ประมาณนี้
อืมอืมอืมอยู่กับบทมานานเราจะรู้ละ
ใช่ ใช่พอเอามาเล่นจริงๆก็โหรู้สึกว่าตัวเองแบบโชคดีมากแบบเหมือนถูกหวยอะ
อืม
อืม
อ่ะสองคนไปละตัวหลักสองคน
อืม อืม
ไทม์ไทยอะ
เออ
มาได้ยังไงไทม์ไทย
อันนี้แปลกประหลาดมาก
เออ
คือจริงๆแล้วบทกล้องเนี่ยสำคัญมากกับเรื่องเนี่ยคือเป็นตัวละครที่สำคัญมากมันหล่อว่ะมันมันแบบดูแว้นๆแล้วก็กวนตีนแล้วก็
อืม
เฮี้ยดีเหมือนกันเนอะอะไรเงี้ยแต่ก็ไม่เคยรู้จักมันนะไม่เคยรู้ว่าอยู่กับมิกาเซ่ไม่เคยคิดว่ามันออก
อืม
ซิงเกิลอะไรเงี้ยจนเรามาเล่นอ่ะเอามาเล่นปุ๊บแล้วเฮ้ยดีว่ะตลกอย่างเงี้ยแล้วก็ไปอ่ะลองไป search ดูหน่อยไอสัตว์มึงคนเท่นี่ว่ะ เพิ่งรู้ว่ามันคือคนเท่
<laughs> มาถ้าเอาเขาเป็นเด็กแว้น
ใช่แต่แต่อยู่ในกองไม่เท่นะพอมาปุ๊บแล้วก็เล่นแล้วก็โอ้โหอย่างดีแล้วมันเป็นคนแบบตั้งใจอ่ะคือคือดูเหมือนเล่นนะแต่เวลาเราพูดหรืออะไรเงี้ยมันก็จะคิดแล้วมันก็จะดีไซน์แล้วมันก็จะแบบนี่
อืม จังหวะมันเป็นคนจังหวะดีอยู่แล้วเพราะถ้าถ้าใครติดตามไทม์ใน
อืม
TikTok อ่ะไอ้ที่นี่เขาไวรัลนะเขาเป็น
อืม
เขาเล่นเขาเขาเล่นหนังสั้นของเขาตลอดเวลาอยู่แล้ว
สาย TikTok เออเขาเขาสร้างหนังสร้างของตัวเองตลอดเวล
เออ
หนังเขาสั้นเหรออะไรนะ
า แอบยิ้มนะแอบยิ้มนะเห็นนะแอบยิ้มนะ
อันนี้หาทางเข้าอยู่
เออ แล้วได้ทำมาก็ดีมากเลยแล้วก็มีคุณมันมอนสเตอร์ฝน
ไม่ได้ดู มอนสเตอร์ฝนอ๋อพี่ฝน
มอนสเตอร์ฝนเนี่ย เจอครั้งแรกที่บ้านยายปอมแปมยายก็บอกว่านี่ฝนนี่พี่เอสเป็นผู้กำกับหนังเขามาเอาหน้ามาใกล้เลยนี่ หนูอยากเล่นหนังหนัง สัตว์เจอครั้งแรกไอ้เหี้ย ประทับใจว่ะ คนอย่างนี้แหละติดใจมา cast
อ่า
เพราะว่าบทนี้มันเป็นบทผีที่แบบหลงตัวเองชอบด่าคนอื่นอะไรเงี้ยก็น่าจะเหมาะกับมัน
อืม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 แล้วเล่นโอเค
เรียกว่าเรียกว่าตัดจนเล่นโอเคดีกว่า
เพราะเขาบอกแล้วว่าเขาไม่ได้อยากเล่นหนังพี่เขาอยากเล่นหนัง
เออ เขาไม่ได้อยากเล่นหนังผี
เออเขาอยากเล่นหนัง อ่ะสุดท้ายมีอีกคนหนึ่งแจ็คแฟน
ไอ้แจ็ค
อ่าเออกับ
ฉัน การกลับมาเล่นหนังในรอบ ยี่สิบเอ็ด ปีของแจ็คแฟนฉันกับพี่
ใช่ได้ข่าวได้ข่าวจากจากทีม casting ก็แบบ เรียกค่าตัว
เยอะ
เยอะ ก็เลยบอกว่าก็เลยโทรไปกูจะติดกูจะติดต่ออาไทย
<laughs> ยอมไม่ได้
เหมือนกัน
กูจะติดต่ออาไทย
มันชนมันชน
เอางี้ถ้าเขาโทรไปใหม่แล้วเขาบอกราคาเท่าไหร่มึงรับไปเลยมึงไม่ต้องต่อใช่ปะเข้าใจก็พี่เห็นระระหว่างไปเลย แต่ที่เฮี้ยคือเลยว่าเปิดกล้องวันแรกไปรับงานไปดูบอลดูบอลที่อังกฤษ โดยโดยที่ไม่บอกผู้จัดการ
แล้วมันทำไง
มันสมมติไปวันนี้นะ ไปคืนนี้ถึงพรุ่งนี้ดูบอลตอนบ่ายเย็นกลับเลย
โอ้โหเหนื่อยสัตว์
โหอังกฤษเนี่ยนะ
ไม่ได้นอนที่อังกฤษเลยอ่ะไม่ได้ค้างโรงแรมที่อังกฤษอ่ะ
ก็คืออยู่ในอยู่ที่อังกฤษอ่ะน้อยกว่าบินไปกลับ
ใช่ใช่
เพราะบินสิบสอง สิบสองบินยี่สิบสี่อยู่หก
เออ
ใช่สุดท้ายก็กลับมาทันได้ถ่าย
ซึ่งพี่เอาเขามา ไม่พูดคำหยาบเลยสักค
ใช่
ฉีกอะฉีกไปเรื่อยๆให้คนดูมันไม่สามารถคาดเดาได้ว่าแม่งจะเกิดที่อะไรขึ้นบ้าง
จริง ใช่ใช่เราต้องทำให้คนดูเซอร์ไพรส์ไง
เออ
อืม
ำชนแก้วหน่อยครับผม
อ่า
ชนครับชนครับ ชอบชอบชอบ
เจอว่าเทปนี้แม่งเทปนี้แม่งไม่ได้เป็นคนสนใจเรา สนใจไอ้เหี้ยนี่มาทำไม
แล้วแล้วพี่เอาเอาส่วนไหนของหนังไว้คิวแรก
ตอนจบ
ทำไมผมอ่ะผมถามคำหนึ่งในฐานะแสดงด้วยกันทำไมถึงเลือกเอาตอนจบมาก่อน
มันเป็นเรื่อง set up
เหรอ แต่
ไม่ไม่แต่มันมันไม่เชิงจบมันจบมันจบช่วงหนึ่งแต่ว่าจบจริงๆอีกแบบหนึ่งก็ถ่ายทีหลัง
อ่า
อ่ามันมันมีจบหลายจบหลายขยัก
แต่ถ้าถามว่าถ้าให้เลือกถ้าทำได้อะอยากไล่ป่ะ
แน่นอนแน่นอนทั้งผู้กำกับทั้งนักแสดงกันแหละ
ถ่ายตามถ่ายตามบท
อืมแต่ทำไมมันถึงในไทยมันถึงทำไม่ได้
ใช่ สมมติว่าบ้านหลังนี้แม่งต้องถ่ายทั้ง
ถ่ายตอนสวย
ตอนตอนต้นตอนต้นและตอนจบของเรื่องอ่ะแล้วมีแค่สองซีนอ่ะมึงจะถ่ายที่นี่จบภายในวันเดียวปะล่ะ
อืมเพิ่งลดงบประมาณให้ได้มากที่สุด
ใช่มันก็เป็นเรื่องประมาณ
อืมหลังจากที่กำกับเรื่องนี้ไปแล้วกระแสตอบรับดีแบบเนี้ยคิดว่าเท่าไหร่อ่ะ
เท่าไหร่เหรอ
คิดว่าเท่าไหร่
น่าจะผ่านร้อยแต่ไม่รู้ร้อยเท่าไหร่สิบอะไร
ร้อยห้าสิบอ่ะ
หวังว่าหวังว่า
พี่ได้บนอะไรไปไหม
นี่
บนว่าล้านละกิโล
อ่า
โครงการล้านละโล
เก้าคนละเหมือนเก้าคนละเก้าอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ใช่
เย็ดโด
เออคือในในความที่เราไม่ได้ทำหนังมานานใช่ไหมถ้าสมมุติได้ทำหนังอีกครั้งหนึ่งอ่ะ
มาถึงเรื่องเนี้ย
อ่าเรื่องเนี้ยจะไปปฏิบัติธรรม
อ่า
ชิบหายก็ต้องไปดิ
ไปมาแล้ว
เป็นไงพี่
เอาไปมาแล้วเหรอไปกี่วัน
เออ สองคืน
ไปไง
โคตรดี
ในระหว่างปฏิบัติธรรมก็แอบหนีออกไปเที่ยวข้างนอก
เออ เออเที่ยวผับแล้วใส่ชุดขาวไป
ไอ้เหี้ยฮิปฮอปสัตว์อะใส่ชุดขาวล้วนไอ้เหี้ยฮิปฮอป
เออ
แล้วใส่สร้อยทองออกมาด้วย ไม่จริงนะฮะไม่จริงนะครับ
ไม่ เฮ้ยกูไม่น่ามาอะไรกันเนี่ย มันได้แบบอยู่ตัวเองมันได้มันได้แบบว่าพิจารณาตัว
อ่า
โอ้
เองอารมณ์แล้วเขาพระท่านก็สอนว่าแบบว่าอ่านี่เราเราทำอะไรอยู่นะเราเดินอยู่
โอ้
แล้วดีดีดีขึ้นไหมนิสัย
เอ้ยโคตรดี
อืม
เราอะดีขึ้นไหม
ก็ใช่ไงเขากำลังตอบมาอยู่ไอ้เหี้ย
ไอ้สัตว์พวกมึงพวกมึงไม่เคยคิดว่ากูเป็นพี่เลยไหมเนี่ย
คิดมาตลอดนับถือ
มึงก็ปฏิบัติกับพี่น้องมึงเป็นอย่างนี้ ไม่มีพี่ไม่มีน้อง
อันนี้เดี๋ยวคุยเสร็จมีรูปมอบให้
ตอนนี้ เต้นพบ
นั่งนั่งสเก็ต
ไอ้สัตว์
ไม่ได้ละ ไอ้เหี้ยกูต้องรีบวาด
ใกล้จบเลยสัส
แค่จบแล้ว
ไอ้เหี้ยถ้ามีรูปให้จะเหี้ย มี plan ที่จะทำเรื่องต่อไปยัง
มีเราเขียนบทไว้สิบเจ็ดปีเขียนประมาณแปดเก้าเรื่องอะ
โอ
ที่ที่ค้างเติ่งอยู่อะเอ้ยยังคิดไม่ออกเลยเนี่ยเพียบเลยที่แบบอยากทำอะแล้วก็
้
เออ
เอากลับมาพัฒนาได้
อ่า
วันนี้เวลาเวลาอ่านคอมเมนต์อะบางบางอันนะที่เราชอบมากคือ เหมือนกับว่าดูดูเสร็จแล้วเหมือนมี สารหลั่งความสุขอยู่ตลอดเวลา
เอนโดฟินเหรอ
เออหรือว่าไปดูเถอะคุณจะได้ความสุขกลับบ้านอะไรเงี้ย
เฮ้ย
เออโคตรดีใจเลยคำพูดแบบนี้เพราะว่าจุดมุ่งหมายคือทำให้คนดูในโรงมีความสุข
อืม
ขอให้เขามีความสุขก็พอแล้ว
คือเราอยากได้ feedback ดีๆกับเหล่านั้นกลับมาอยากให้เขาได้ดูแล้วมันแบบเฮ้ยอิ่มเอม
ใช่ ใช่ก็บอก
ตรงตามที่เราตั้งเป้าไว้
โอ้โหกูกำลังจะพูดถึงคำว่าเป็นไปไม่ได้ไอ้คำพูดว่าคนกับผีรักกันไม่ได้เป็นไปไม่ได้เนี่ยบริบทมันคืออะไรแค่รักกันไม่ได้หรือถ้ารักกันได้ แล้วเป็นไปได้มันคือรูปแบบอะไรอะไรเงี้ยคือคือ
อืมอืม
มันคือการตั้งคำถาม ของคำว่าเป็นไปไม่ได้
แล้วก็ไปดูบทสรุปเอาในเรื่อง
อ่า
มันจะมันก็ยังคำตั้งคำถามอยู่แหละมันไม่ใช่บทสรุปมันคือบทสรุปตัวละครแต่ว่าคำถามเนี้ยคนดูต้องไปตอบเอง
เพราะฉะนั้นเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นในเรื่องก็ไปดูเอา
อันนี้พูดแบบว่าไม่ได้ไม่ได้เอาหล่อนะอยากให้ทุกคนมีความสุขอ่ะไม่ได้อยากให้แบบ
อ่า
รายได้เยอะอะแต่พอผู้คนมาดูแล้วแล้วมาดูเยอะรายได้มันก็เยอะเอง
อ่า
อืม บอกได้ไหมเรื่องนี้อยากบอกอะไร
อย่างเงี้ย คนรักกับผีรักกับผีดีมึงอะ
อ่ะแป๊บนึงนะทูกูฝ่ายแก้ววะ
<laughs> ทำไมมันถี่อ่ะ
อะไรนะ
เครียดอ่ะ
สนุก
เออ
เฮ้ยวันนี้สนุกมาก
อนงค์คือหนัง romantic comedy ป่ะ
ที่มีผี
ที่มีผีไม่ใช่หนังผี
แต่ไม่ใช่หนังผี
เขารักเธอเท่าไรฉันรักเธอมากกว่า ไม่รู้ว่าเท่าไร but I love you more เขาให้เท่าไร จะให้มากกว่านั้น อยากจะเธอมีใครมากกว่าฉันวัด
ฝากด้วยครับสำหรับอนงค์นะครับขอบคุณพี่เอสคมกฤษตรีไม่มนครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ครับ
ขอบคุณครับถูกขอบคุณครับขอบคุณถูก
ขอบคุณครับทูสรุปมึงมาทำไมนะ
อเล็กพูดไว้ว่าอะไรไง
ได้รู้ว่าการตกหลุมรักโบมันเป็นยังไง
อ่า
นี่อ้าวคืนนี้เบาๆครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
เบาช่วงไหนเฮ้ย ไรฉันรักเธอมากกว่า
อยากจะเธอมีใครมากกว่าฉันวัดกันเลยฉันคงไม่แพ้ใคร